สวัสดีค่ะ อันนี้คลิปต่อจากวันหนึ่งเด้อค่ะ พ่อแล้วค่ะหมู่บ้านเห็ดค่ะหมู่บ้านเห็ดเผิงเบิ่งดูแล้วค่ะ สวยบ่ค่ะ สวยบ่มันสีเน่าแล้วตัวเนี่ย โอ้ยโอ้ยตายตายนี่แหละค่ะ เห็ดผึ้งเนยมันจะเกิดอย่างนี้นะคะต่ออ่อนซ้อนค่ะพ่อแม่พี่น้องแมวเอ้ยตายตายสวยงามไหมคะ สวยงาม สวยงามพระรามเก้าไหมคะเนี่ย โอ้ยตายแล้ว ปัดน้อยเดียวก็ล่มแล้ว ปัดก็บ่ได้ เห็นบ่ค่ะเห็นบ่พ่อแม่พี่น้องแมว ดีใจน้ำอีหวึงบ่ค่ะหิมะเด้อเข้ามาเด้อเข้ามาเก็บน้ำกันเด้อมึงดูล่ะค่ะไปตะอ่อนซ้อมมีแต่ดอกใหญ่ๆสิบ่ให้มันทุกเสาทุกเสาจังใดนี่ค่ะเสาใดกับมันเสานั่น ตัดขาเอาเสียซูมเข้าไปก่อน เอาสปอร์มมันไว้ โอ้เอาสเปิร์มมันไว้ โอ้เอาสปอร์มันไว้เนาะนี่ค่ะแก่แล้ว แก่แล้วแก่แล้วแต่ว่ากะจิเอา เอาไปตากแดด นี่ค่ะนี่ค่ะ เอาอุ้ยเบิ่งดูล่ะค่ะพี่น้องพี่น้อง slowly slowly นี่ค่ะเห็ดเผิงมันจะเป็นเอ้ยเห็ดผึ้งเนยจะเป็นจังซี่หังมันสิเป็นที่ๆกันดอกจ้าถ้ามันอันอ่อนๆนะจ้าอันนี้แก่แล้วนี่ แก่แล้วค่ะ แก่แล้ว ดูดอกนี้สิคะ ดอกนี้ก็ไปเหมือนกันค่ะ แต่ก็จะเอาไปบ้าน เอาไปตากแห้งนะคะ หรือเอาจะเอาสปอร์มันแล้วก็เก็บไว้แล้วก็ทำเป็นเชื้อเห็ดกำลังทดสอบอยู่อัน เอาสปอร์มันคั่นใส่กับน้ำนะจ๊ะแล้วก็เอาหว่านไว้หน้าบ้านกับต้นเอ่อแบบธรรมชาติบ่มียาสารพิษอีหยังต่างๆนะคะโอ้มันก็ชีวภาพประเทศเขานี่มันดีแท้ๆเนาะดีเวอร์เลยค่ะ ดีเวอร์เลยบ่แม่นแค่ดีแท้ๆเด้ดีเวอร์แหมดีเวอร์พะเลิกพะลาพะงานเลย พระรามเจ็ดพระรามแปดพระรามเก้าพุ่นละโอ้ยดอกนี่มันทีกันมันตายแล้วจ้ะนี่ว่าแล้วตัวคือจังมีหยังอันดลใจให้มานี่ล่ะ ว่าไปพุ่นก้อนดอกค่อยสิแวะไปป่านั่นว่าซั่นเพราะว่าป่านั่นไปเอามาเบิดแล้วแหมพอมาป่านี่โอ้ยเต็มเลย สมกับความ ความมุ่งมา่ปรารถนาว่าอยู่ดอกโอ้ยนี่ค่ะดอกนึงติดเสียมันไว้ก่อน โอ้โอ้ตายตายพ่อแม่พี่น้องเบิ่งดูล่ะเกิดอยู่กับทางทางได้นี่จ้ะนี่ ทางคนเดินนะจ๊ะคุณน่ะโอ้ยวิวว่างามแท้เนาะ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 วิวมางามคักงามแน่แท้เนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย เอาเด้อค่ะเอาเด้อค่ะตัดแล้วเด้บัดนี้ตัดแล้วนะจะตัดแล้วนะคะ ตัดแล้วนะคะตัดแล้วนะคะซูมเข้าไปเลยค่ะตัดแล้วค่ะ โอ้โอ้ตายแล้วค่ะตัดแล้วดูสิคะนี่อู้นี่คือดอกอ่อนๆอยู่เลยนี่ โอ้มันจะมันมันจะเป็นเหมือนมีน้ำนมด้วยนะคะนี่ เห็ด butter นะคะเห็ด butter butter น่ะนะ butter ก็คือเห็ดเนยนั่นล่ะ เนี่ยมันสิออกมาคล้ายๆโอ้นี่ตัวนี้ค่อยหัวก็เห็นชัดมื้อนี้เบิ่งดูเลยจ้ะ โอ้ยคือกันค่ะกับอัน butter แหม โอ้สมชื่ออยู่ คือจังเห็นอยู่ในหันป่ามุมหันอยู่ สิได้เข้าไปเบิ่งตรงนั้นอยู่จ้ะ จักสิเป็นจั่งใดเด้อมาอันสวนสาธารณะหาเก็บเห็ดนี่ เบิ่งค่ะเบิ่งค่ะเบิ่งค่ะ ตัดแล้วนะคะตัดแล้วนะคะตัดแล้วนะคะ โอ้ยดอกบักใหญ่โอ้ยเบิ่งดูล่ะจ้ะดอกนี่ก็บ่ทันได้เฒ่าเด้นี่ ยังโอเคอยู่ โอ้ยสวยงามพระรามเก้า มันเคยเกิดหม้องใดมันก็สิออกหม้องหั้นคือว่าล่ะโอ้ย คิดฮอดคนไทบ้านเฮาเด้เนาะอยากให้มาเก็บนำกันเด้เนาะ เอาเนาะออละเนาะออละแน่ฟังพุ่นโอ้ยเกิดอยู่ตวละฟังพุ่นก็เลยจั่งใดค่อยสิเข้าไปเอาได้ นี่อันนึงค่ะนี่ ตายแล้วคนก็มาโอ้ยอยากอายเด้เนาะ
I said we need to we need to orientate it down towards the river more. It's going to be a bit, a bit cooler down there. Down around Little Quincy's, use that area down there for some of it. Yeah. At least it's cooler.
คือจั่งเห็นอีหยังตุมุตะมะอยู่ตรงนี้ล่ะจ้ะ มีบ่ ก็บ่อยากใช้มือเคลียร์เนาะก็ย้านอยู่เดะล่ะค่ะนี่ มันเคยออกอยู่ข้างนอกอยู่ เฮ็ดจั่งใดค่อยสิเอาไปได้ โอ้ย ชัดบ่ค่ะนี่ ชัดบ่ค่ะชัดบ่พ่อแม่พี่น้องโอ้ยพุ่นน่ะดอกนึงเฮ็ดจั่งใดค่อยสิได้เนาะ โอ้ยตายตาย เบิ่งดูล่ะค่ะ อีแม่เจ้าเอ้ยเกิดอยู่ผู้เดียวอีหล่า เฮ็ดจั่งใดแม่ค่อยสิเอาอีหล่าได้นี่ เบิ่งดูล่ะค่ะ แต่สะอ่อนอยู่ฝั่งทั้งหั้น คือสิเอาบ่ได้ต้องหาหม้องเข้าหม้องใหม่ นึกว่าสิบ่มีเห็ดเดือนนี้เห็ดละออกคักออกแน่เห็ดผึ้งเนย อู้พอแล้วจ้ะอีกสอง สองลูกน้อย แม่กับลูกอยู่นำกันเบิ่งดูล่ะ ตลอดอยู่ตาหักให้ โอ้ยตายตาย โอ้ยสามลูกลูก ตายตายตายเบิ่งดูล่ะค่ะ ดอกนั้นน้อยๆก็สิบ่เอาสิเอาแต่ ประมาณว่านี่สองดอกนี่ นะจ๊ะ ดอกนี่โดนละบ่อย่าฟ้าวไปโดนมันนะนี่ เอาแนวกบใส่กัน สะอ่อนสองดอกนั่นเฮ็ดจั่งใดค่อยสิปีนไปได้เนาะ ย่องย่องย่อง ย่องเข้าไปนะจ๊ะ ย่องย่องย่อง ย่องเข้าไปนะจ๊ะโอ้ยย่างกายเห็ดหาคนเอ้ย นี่ค่ะเบิ่งดูล่ะค่ะพ่อแม่พี่น้อง สวยงามพระรามแปดอีกแล้วค่ะโอ้ยตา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 ยดับนอดับแนว เบิ่งดูล่ะค่ะว้าย ทาก แย่งทากกินโอ้ย แย่ง แย่งทากกินอีกแล้ว คนเฮานี่ก็เดยเนาะเบียดเบียนฮอดสัตว์เอาอีหล่ะกินต่อ ซ้ำนี่ เอากินต่อ กินต่อหรือสิพอซ้ำนี่ พอซ้ำนี่แม่ขออนุญาตเอาเด้อทากเลยขอโทษขออภัย เบิ่งดูจ้ะเบิ่งดูจ้าเบิ่งดูล่ะพ่อแม่พี่น้อง ข่อยจักสิฮ้องเพลงอีหยัง เบิ่งดูล่ะจ้ะ อุ้ยน่ารับประทานมากๆเลยเนี่ยแกงอร่อยอร่อยแซ่บๆย่างวนไปผุ่นวนไปผุ่นวนไปผุ่นเอา กลับวนมานี่เพิ่นมาพ้ออยู่นี่ เกิดวัดสิพ้อกับพ้อง่ายง่ายเด้จ้ะเห็ดกระเดยโอ้ยอ่อนซ้อนหลายเด้อีหยังมากินเจ้าเนาะ เห็ดจ้าเห็ด เบิ่งดูล่ะจ้ะแมงกินเบิด เพิ่นแซ่บหลายติละเนาะหวาน เห็ดผึ้งเนยมันหวานไหมจ้ะ หวานคักหวานแน่แซ่บ เดินต่อค่ะเดินต่อ ทาปากแดงมีแรงก็เดินไปนะคะ ปากไม่แดงก็ไม่มีแรงเดิน ก็ว่าไปสละวะบ่ได้ทาปากทาหยังหรอกมันตาเศร้าโพด โอ้ยพ้ออีกแล้วค่ะพ้ออีกแล้วพ่อแม่พี่น้อง โอ้ยพ้ออีกแล้วพ้ออีกแล้วพ้ออีกแล้วตลอดตะแหละโอ้ย ตายตาย นี่ค่ะนี่ โอ้ยหลายคักหลายแน่ข้างนอกเฮ็ดจั่งใดค่อยสิเข้าไปเอาได้เบิ่งดูล่ะค่ะมันอยู่นอกรั้วพู้นน่ะโอ้ยตายจั่งใดก็ต้องเข้าไปเอาล่ะวะอิโถอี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 เถโอ้ยเบิ่งดูล่ะค่ะดอกนี่มันมาใหญ่คักใหญ่แน่เนาะโอ้ยพ่อแม่พี่น้องแล้วเบิ่งวางแวงไปแล้วแวงโอ้ยห้อยกินจนแวงแวงก็เอาอยู่เด้ค่ะเพื่อนๆเพราะว่าคือว่านั่นล่ะคือว่านั่นล่ะคือว่าหยังว่าติอันเสียดาย <laughs> บ่แม่นหยังดอกเสียดายอีเบิ่งเสียดายตากแดดได้นะโอ้ยนี่ดอกหนึ่งพ่อแม่พี่น้อง <coughs> โอ้ยโอ้ยโอ้ยตายตายลูกจะเหมาะจะแมะก็มีเอาไว้หั่นซะก่อนดอกน้อยๆอ๋อมีแต่เว้านี่จ้านี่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 ดอกหนึ่งดอกนี้โอ้ยดอกนี้เอาบ่ได้อีหลี <coughs> ดอกนี้เบิ่งดูล่ะจ้าดอกนี้ก็สิเอาบ่ได้เอาเป็นนี่แหละเป็นเสียมันต่อไปเอ้อเสียเห็ดนะคะเสียเห็ดเฮ็ดจั่งใดค่อยสิข้ามฝั่งไปฝั่งนั้นได้วะตะเลาะแต่แหละอยู่โอ้ยดอกหนึ่งเหยียบมันเหยียบโอ้ยเบิ่งดูล่ะจ้ะเบิ่งดูล่ะจ้ะเบิ่งดูล่ะจ้ะเบิ่งดูล่ะจ้าอลังการงานก่อสร้างย่างผ่านไปอีกบ่ได้มีอีกบ่เตะไม้เตะขอนเบิ่งดูโอ้ยเบิ่งดูล่ะค่ะเบิ่งดูล่ะค่ะโอ้ยพ่อแม่พี่น้องหลายคักหลายแน่โอ้ยตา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 ยเจอกันแบบง่ายๆอย่างนี้เลยเหรอคะเนี่ยอะไรคะเนี่ยอ้าวแปรงแปรงข่อยหายไปใส่เนี่ยตายมีดก็หายแปรงก็หายอีบึ้งเบิ่งดูล่ะจ้ะหาเห็ดข้าวเดียวแปรงก็หายมีดก็หายโอ้ยเงือดไหล
One bloody park in Arabella.
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวย่างไปเอาแปรงกับมีดก่อนมันอยู่ตรงใดเนาะบัดนี้โอ้ยเป็นบ้าคักแล้วเด้อบัดนี้อีบึงไปแล้วเวินแล้วค่ะสมองเวินแล้วย่างหาอันนั้นเด้บัดนี้โอ้ยนี่ดอกหนึ่งขอเก็บนะคะอึบดึงขึ้นเลยค่ะนี่โอ้ยตายตายพ่อแม่เอ้ยอยากหัวเจ้าของทิ้งมีดไว้ใส่ละบาทเนี่ยโอ้ยข่อยทิ้งมีดไว้ใส่ โอ้นี่เด้เห็นแล้ว <laughs> ทิ้งมีดไว้อีหลีค่ะ เห็นอันใบปัด เห็นอันนี้แล้วแต่ว่ามีดสิอยู่ทางพุ่นว่าจ้ะ มีดคือสิอยู่หม้องอันย่างไปหม้องนึงน่ะจ้ะ เห็นแล้วนี่นี่เห็นแล้วแนวปัดแต่ว่ามีดบ่ทันได้เห็น อืมจะลุจะลิบ่แม่นมันสิออกอีกติพะล่อพะแล่นี่ พูนๆนี่ เอ๊ะเอาวางไว้ไสล่ะ ข่อยคือสิเฮ็ดมีดหายอีหลีล่ะค่ะ คือสิบ่ได้ตามหาดอกเด้อมีดนี่ เห็นบ่ค่ะเห็นมีดผู้ขาบ่คือตัดอยู่วังหนึ่งหั่นน่ะ แม่นบ่จ้าแม่นแถวนี้บ่จ้ามีดจ๋าอยู่ไสจ้ามีด ตายตาย ป๊าดฟังพุ่นแฮงคักค่ะฟังถนนมื้อแลงมื้อแลง ป๊าดฟังถนนออกคักออกแน่พ่อแม่พี่น้องเบิ่งดูล่ะพุ่นน่ะ หลายคักเด้อค่ะเห็ดน่ะ ตายตายตาย บ่เห็นดอกค่ะมีดสรุปแล้ว อีเบิ่งเฮ็ดมีดหายเฮ้ออยากหัวเด้ว่า สรุปแล้วทำมีดหายนะคะอีวึง ขอโทษขออภัยเอาไปจังซี่ล่ะไปตัดขาอยู่บ้าน โอ้ยเบิ่งดูล่ะจ้ะหมู่บ้านเห็ด โอ้ยดอกเห็ดแม่จ้าเบิ่งดูล่ะซูมเบิ่งดูล่ะจ้าเบิ่ง แต่หักตะเลาะแต่แหละเนาะ คนก็ย่างแตกสวดๆอยู่เด้จ้ะนี่
Yeah, man, the Kawhi got injured. Who beat them? South Africa. South Africa. South Africa, South Africa and India? No, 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 no. Now it's uh,
No, no, now it's England,
England, Australia versus New Zealand and and uh, and India.
England, Australia, India, India.
No, no, that's it. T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 hat's it. Finished. They're in the semi-final.
โอ้ยยังดูแลจ้ะจะเหมาะจะแม่ เก็บของไว้ซะก่อน หลายคักโพด โลบางงานบักแตง บักแตงบักโมโอ้ย หลายคักแท้มือวันนี้วันที่เท่าใดนอนสิได้ recording ไว้อยู่เด้นี่จ้ะ โอ้สวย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 งามพระรามแปดพระรามเก้าพระรามสิบ เวอร์เวิงอเลิงเกิน อลังการงานก่อสร้างพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ดอกจุ่มๆเป็นตะกินทั้งนั้นเลยเบิ่งดูล่ะจ้ะนี่ โอ้ยตื่นเต้น ตื่นเต้าตื่นเต้าอีเบิ่งเต้นเต้าพุ่นเด้ อีเบิ่งเต้นเต้าอีเบิ่งเต้นเต้าว่าซั่นเด้ นี่ค่ะดอกหนึ่งลี่อยู่นี่ บ่ได้ลี่หรอกว่าโผล่ขึ้นอยู่ เสียเห็ด เต้นกระดองกระแดงกระดองกระแดงไป โอ้บ้านเมืองเขาก็เจ้าดีค่ะว่ามีเห็ดเกิด นำทางแม่จ้าเบิ่งแล้วเป็นตาจากอายบ่เว้าก็เว้าอยู่ผู้เดียว ผู้ใด <laughs> ก็เจ้าขับรถไป โอ้ย พ่อแม่พี่น้องเอ้ยมีดข่อยหาย มีดอี หาหน่อไม้อั่นโอ้หาหน่อไม้เพิ่นว่าหาเห็ดไปเห็ดมามีมีดหาย โอ้ยเบิ่งดูล่ะจ้านี่ งาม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  งามคักงามแน่ โอ้ฝนก็สิตกคือใดบุ เบิ่งดูจ้าดอกนี่แหม สิให้เป็นราชินีว่าซั่นเด้ สิให้เป็นนางเอกในท้องเรื่องว่าซั่นเถาะนี่ๆๆๆๆจ้านี่ๆๆสิเป็นนางเอกในท้องเรื่องคือบ่ งามคัก โอ้ตายตาย มื้อแลงก็สิมาได้มาไต่เห็ดอยู่ค่ะฝั่งนั้นเขาบ่ให้ไปบ่กล้าอั่น นี่ดอก หาย้านเขาเจ้าแกล้งตำรวจเนาะเข้าไปฝั่งหั้นย้านเฒ่าก่อนอยู่ มื้อแลงค่ำๆเด้อจ้ะสิมาเอาโอ้ยดอกนี่แหม พอกินคักแน่ เบิ่งดูล่ะจ้ะตะลอตะแลเป็นตางามโอ้เป็นตาฮักว่าสิว่า ตะเอาะแตะแอะ จุลุจิลิ พ่อว่อแพ่แว่โอ้ยอ่อนซ้อนเด้เนาะเห็ดเนาะ เบิ่งดูล่ะค่ะอีเบิ่งอ่อนซ้อนหลาย ดอกนี่มันคือสิตายแล้วเอาเป็นเสี้ยไปซะนี่ โอ้ยจุ่มน้อยๆนี่แหม จุ่มน้อยๆนี่จุ่มน้อยๆนี่ โอ้ยเบิ่งดูค่ะสีสันอลังการงานก่อสร้าง โอ้ยตายกล้องสวุบสวับอีกแล้วค่ะขอโทษขอโทษ เอาสิพอแค่นี้เด้อจ้ะบัดนี้